แล้วครั้งที่สามเนี่ยพอโอเคครั้งที่สองจบแล้วเราได้วิเคราะห์เชิงลึกได้ได้ได้ข้อมูลในในการวิเคราะห์ทรัพย์ครั้งที่สามเนี่ยค่ะพอเรียนแล้วคุณคุณสารู้สึกยังไงแล้วก็ใช้ประโยชน์ยังไงกับครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองที่เรียนมา
อือฮึ อือฮึ ก็คือหลังจากที่เราวิเคราะห์อย่างละเอียดแล้วเพราะว่าเราทำการบ้านแล้วว่าอะสนใจตัวเนี้ยค่ะครั้งที่สามก็คือจะเป็นเรื่องของการใช้การวางแผนก็เรียกว่าเป็นการวางกลยุทธ์ดีกว่าเพราะว่าการจะเล่นกับทรัพย์ชิ้นหนึ่งเนี่ยค่ะอย่างที่บอกว่าเราก็ต้องคิดก่อนว่าจะใช้เงินเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
แล้วใช้เงินยังไงให้น้อยที่สุดเพราะนั่นคือโจทย์แรกของเราเพราะฉะนั้นอย่างที่สามก็คือเรื่องของการใช้เงินในการลงทุนก็ต้องมีการคำนวณเกิดขึ้นด้วยว่าไอ้ก้อนเนี้ย เราวางแผนว่ากรณีที่มันจะคืนทุนหรือเรื่องของการทำการขาย renovate อะช่วง time frame ต่างๆอะค่ะมันจะใช้เวลานานเท่าไหร่ในการปรับปรุงตกแต่งหรือว่าสร้างมันขึ้นมาใหม่ตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
เป็นการเรื่องของการวางแผนการใช้เงิน
วางแผนการใช้เงินไทม์ไลน์ของของเงินของการ
มากกว่า ได้
renovate บ้าน
ได้ทรัพย์มาใช่การใช้เงิน
อ่า
renovate เรื่องของ detail เรื่องของการอ่าซ่อมแซมต่างๆเงี้ยค่ะใช่
ค่ะ แปลว่าอย่างนี้คือคุณสาได้ ได้บ้านหลังแรกตอนเรียนครั้งที่เท่าไหร่คะ
ประมาณครั้งที่สองก็ได้แล้วค่ะครั้งที่สองก็ได้แล้วแต่ต้องบอกก่อนว่าด้วยความที่ไม่มีพื้นฐานเรื่องของงานก่อสร้างเลยเพราะว่าสาก็ทำงานอยู่ฝั่งออฟฟิศมาตลอดเวลาค่ะ
ค่ะ
ความรู้เรื่องก่อสร้างเป็นศูนย์เลยไม่ไม่ไม่มีความรู้ทางด้านนี้อาจารย์เขาก็เลยอ่าปูเรื่องของงานก่อสร้างขึ้นมาว่าอ่าคุณจะต้องรู้อะไรบ้างถ้าเวลาที่คุณไปลงหน้างานปุ๊บอะงานโครงสร้างอะโครงสร้างลักษณะแบบนี้ค่ะ อ่าเรื่องของการรับน้ำหนักของของหลังคา การปรับปรุงเรื่องของพื้นผิวต่างๆวัสดุที่ใช้อย่างเงี้ยค่ะ เราไม่มีความรู้ทำให้เราประเมินราคาที่จะ อ่าจัดการให้มันอยู่อยู่ในสภาพที่ดีขึ้นเนี่ยค่ะเราจะไม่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 มีในหัวเพราะฉะนั้นครั้งที่สามครั้งที่สี่อ่ะ
ค่ะ
เราจะได้เรื่องของการวิเคราะห์ที่จะได้ทรัพย์มา ลงเล่นกับทรัพย์ใช่ไหมคะแล้วก็เรื่องของการใช้เงินในการ
ค่ะ
ลงทุนในการรีโนเวท
การใช้เงินอ่าค่ะก็คือได้ทรัพย์ประมาณคือเราหนึ่งกับสองหนึ่งปูพื้นฐานแล้วล่ะพอปูพื้นฐานเสร็จครั้งที่สองก็มาวิเคราะห์เชิงลึกแล้วคุณสาก็ตัดสินใจในในในทรัพย์นั้นในการเรียนครั้งที่สองพอครั้งที่สามครั้งที่สี่เนี่ยคือคือพอได้ทรัพย์มาแล้วมันก็อยู่ในในกลยุทธ์ของเราในการวางแผนควบคุมไม่ว่าจะเป็นไทม์ไลน์ของเรื่องเงินของของการปรับปรุงของโครงสร้าง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ก็จะได้ในส่วนนี้ไปในความเข้าใจและความรู้สึกของบีนะก็คือบีจะบอกว่าคุณสาได้บ้านเร็วมาก
ใช่
คือแค่ครั้งที่สองก็ก็ได้บ้านแล้วอ่ะ
อืม ค่ะค่ะ
เออ
ด้วยความที่อย่าอย่างอย่าอย่าบอกคนมีนิดนึงต้องบอกก่อนว่าการได้บ้านเร็วอ่ะเราต้องรู้ช่องทางในการหาทรัพย์ด้วยซึ่งสาก็ไม่ได้รู้ช่องทางเลยบอกเลยว่าอันเนี้ย
ค่ะ
อาจารย์เขาก็จะมีเทคนิค
ค่ะ
ว่าคุณจะหาของยังไงให้ได้ของถูก
ค่ะ
บอกเลยมันมันคุ้มค่าตั้งแต่รอบที่สองแล้วที่เราได้ซื้อทรัพย์ทรัพย์ที่ได้มาเนี่ยค่ะเป็นทรัพย์ที่ต่ำกว่าราคาตลาดอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ใช่
อืม
เรามองภาพว่าตัว สี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี้ยมันก็มี margin of safety แล้วค่ะ มีเรื่องเรื่องของความปลอดภัยในการลงทุนในระดับหนึ่งแล้ว แล้ว location ตรงนั้นอะที่สาได้มา มันเป็นหมู่บ้านเล็กๆ แต่ว่าหมู่บ้านเนี่ยอัตราการเข้าพักอะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อื
เพราะฉะนั้นหมายความว่ามีความต้องการที่จะพักโซนนี้แน่นอน
ม ค่ะ
ค่ะ แล้วสาก็ไปสืบเรื่องของราคาการซื้อขายในอดีตด้วย ซึ่งไอ้เรื่องพวกนี้ค่ะ
ค่ะ
เป็นเรื่องที่อาจารย์ปูพื้นมาตั้งแต่ part แรกอยู่แล้วใช่
ค่ะ
ทำให้เรามีวิธีเขาเรียกว่ามีเข็มทิศในการเดินนะคะว่าเราจะต้องมีข้อมูลอะไรบ้างในการทำงานค่ะ
ค่ะ อืม ฐานดีไงพื้นฐานฐานดีนั่น
ใช่ใช่ต้องต้องปรับฐานก่อน <laughs> ใช่ค่ะใช่
<laughs> แน่นมั่นคงแล้วเราก็จะแบบว่าตัดสินใจคือมันไม่ใช่ตัดสินใจจากจากอารมณ์หรือความรู้สึกของเราแต่เราตัดสินใจจากข้อมูล
อ่าฮะ ค่ะ ค่ะ
ข้อมูลที่คุณสาเก็บมาข้อมูลที่เรามาวิเคราะห์กันราคาต่ำกว่าตลาด
ค่ะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
กำไรตั้งแต่แรกที่ซื้อ
อือ
มาจิ้นที่คุณสาพูดคือมันจะได้ในตัวมันอยู่แล้วในในตอนแรก
ค่ะ ใช
เนาะก็คือครั้งที่สามครั้งที่สี่
่
ก็จะเป็นในเรื่องของโครงสร้าง โครงสร้างของการก่อสร้าง
ใช่ค่ะใช่
ค่ะ